แมงกระพรุนไฟแปซิฟิก หรือ Pacific Sea Nettle เป็นหนึ่งในแมงกระพรุนที่มีความสวยงามและโดดเด่นที่สุดชนิดหนึ่งในโลก มักพบเห็นได้บ่อยตามพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชั้นนำ เนื่องจากมีสีสันสวยงามและเลี้ยงง่ายกว่าแมงกระพรุนชนิดอื่น นี่คือข้อมูลสรุปเกี่ยวกับแมงกระพรุนชนิดนี้ครับ 1. ข้อมูลทั่วไป ชื่อสามัญ Pacific Sea Nettle ชื่อวิทยาศาสตร์ Chrysaora fuscescens วงศ์หรือ Family Pelagiidae 2. ลักษณะทางกายภาพ รูปร่าง มีส่วนหัว หรือ Bell คล้ายร่มหรือระฆัง สีสันเป็นเอกลักษณ์คือสีเหลืองทองหรือสีน้ำตาลอมแดง Golden Brown ขนาด ส่วนหัวมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางได้ถึง 30 เซนติเมตร หรือประมาณ 1 ฟุต หรือมากกว่าในบางตัว หนวด หรือ Tentacles มีหนวดยาวเฟื้อยออกมาจากขอบร่มจำนวน 24 เส้น ซึ่งสามารถยาวได้ถึง 3-4 เมตร หรือ 10-12 ฟุต แขนจับอาหาร หรือ Oral arms ตรงกลางลำตัวด้านล่างจะมีแขนจับอาหารลักษณะหยักๆ คล้ายลูกไม้สีขาวฟูฟ่อง 4 เส้น ยาวลงมา ใช้สำหรับส่งอาหารเข้าปาก ถิ่นที่อยู่อาศัย พบมากในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออก โดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ ตั้งแต่น่านน้ำรัฐออริกอน ไปจนถึงแคลิฟอร์เนีย ในสหรัฐอเมริกา มักลอยตัวตามกระแสน้ำในระดับผิวน้ำหรือน้ำตื้น อาหารและการล่าเหยื่อ เป็นสัตว์กินเนื้อ หรือคาร์นิวอร์ อาหารหลักได้แก่แพลงก์ตอนสัตว์ หรือซูแพลงก์ตอน ตัวอ่อนของสัตว์น้ำ สัตว์จำพวกกุ้ง กั้ง ปู ปลาตัวเล็กๆ และไข่ปลา พฤติกรรมโหด มันกินแมงกระพรุนชนิดอื่นด้วย หรือบางครั้งก็กินพวกเดียวกันเองหากอาหารขาดแคลน วิธีการล่าคือใช้หนวดที่มีเข็มพิษ หรือเนมาโตซิส ดักจับเหยื่อให้เป็นอัมพาตแล้วส่งเข้าปาก พิษและอันตรายต่อมนุษย์ ระดับความรุนแรง เจ็บแต่ไม่ถึงตาย ชื่อ Sea Nettle แปลว่าตำแยทะเล สื่อถึงพิษที่ทำให้รู้สึกแสบร้อนและคันเหมือนโดนต้นตำแย หากมนุษย์สัมผัสจะเกิดผื่นแดง บวม ปวดแสบปวดร้อนและคัน แต่อาการมักจะหายไปในเวลาไม่นาน ยกเว้นผู้ที่แพ้รุนแรง เกร็ดน่ารู้ เพื่อนร่วมทาง บ่อยครั้งเราจะเห็นปูตัวเล็กๆ หรือปลาบางชนิดอาศัยอยู่ภายในส่วนหัว หรือท่ามกลางหนวดของแมงกระพรุนชนิดนี้ โดยที่สัตว์เหล่านี้จะไม่โดนทำร้าย เพื่อใช้แมงกระพรุนเป็นเกราะป้องกันตัวจากนักล่าอื่น จำนวนที่เพิ่มขึ้น ในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์พบว่าประชากรของแมงกระพรุนไฟแปซิฟิก มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ หรือ climate change และการทำประมงเกินขนาดที่ทำลายศัตรูตามธรรมชาติของพวกมัน แมงกระพรุนไฟแปซิฟิก เป็นสัตว์ที่สวยงามเมื่อมองผ่านตู้กระจก แต่ในธรรมชาติควรหลีกเลี่ยงการสัมผัส เพราะพิษของมันทำให้เจ็บตัวได้ครับ